รายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ผู้รับการประเมินนางสาวพลอยไพรินทร์ผลเรือง ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด กรอบภาระงานที่รับผิดชอบ งานธุรการงานพัสดุและงานการเงิน ตัวชี้วัดที่หนึ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเชิงปริมาณ ปริมาณงานธุรการรับหนังสือราชการจำนวน สามร้อย เรื่อง ส่งหนังสือราชการจำนวน สามร้อยยี่สิบ เรื่อง พิมพ์รายงานการประชุมจำนวน หก เรื่อง ปริมาณงานพัสดุจัดทำเอกสารประกอบการจัดซื้อจำนวน แปดสิบ เรื่อง จัดทำเอกสารประกอบการจัดจ้างจำนวน สามสิบ เรื่อง ปริมาณงานการเงินจัดทำเอกสารค่าเดินทางไปราชการจำนวน สิบเจ็ด เรื่อง จัดทำเอกสารประกอบการเบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภคจำนวน เจ็ด เรื่อง ตัดยอดงบประมาณในระบบ e-budget จำนวน ห้าสิบ เรื่อง ตัวชี้วัดที่สอง ผลสัมฤทธิ์ของงานเชิงคุณภาพ ศึกษาคู่มือการปฏิบัติงาน กฎหมายระเบียบคำสั่งและแนวทางการปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสประหยัดรวดเร็วโดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนราชการเป็นหลัก ตัวชี้วัดที่สาม ความรวดเร็วหรือความตรงต่อเวลา จัดลำดับความสำคัญของงานทันห้วงเวลาในการจัดส่งเอกสาร การให้บริการให้ข้อมูลได้ทันกับความต้องการใช้งานหรือใช้ข้อมูล ตัวชี้วัดที่สี่ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การใช้ทรัพยากรใช้พลังงานอย่างประหยัด กิจกรรม ห้าส เพิ่มพื้นที่การทำงาน ขจัดวัสดุที่เกินความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายพิเศษ ร่วมโครงการ สอง เมษายนเทิดพระเกียรติเจ้าฟ้านักการอ่านณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสมรรถนะพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเงินบัญชีและพัสดุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมจัดกิจกรรมนันทนาการโครงการฝึกอบรมและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลหัวนาคำ ร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด ณ สกร.อำเภอยางตลาด พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าจะปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติงาน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ